สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่จีน่าอยู่กับน้องยูกิกับคุณแม่นะคะ เห็นคุณแม่บอกว่าตอนนั้นงาน
งานบุญบ้านพี่จีซี่อ่ะ
บุญ ใช่ที่พิธีโซฮาเนาะ
ค่ะ
พราหมณ์เขาบอกว่า ถ้ามีโอกาสได้ไปแม่น้ำโขง
ให้ยูกิมาจุดธูปแล้วโยนลงแม่น้ำโขง
ให้น้องไปจุ ดธูปไหว้เพิ่นว่าจังใดเกาะ
ให้เพื่อนบอกว่า น้องอ่ะมีเสื้อสายมาตะพุ่น
อืม
เป็นเหมือนว่า เคยเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่แถวนี้
อ
อะไรอย่างเงี้ยื
ม
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะที่ฟังจากพราหมณ์วันนั้น
อืม
แล้วก็ท่านบอกว่าให้ถ้ามีโอกาสได้ไปให้จุดธูป16 ดอกแล้วโยนลงแม่น้ำโขงเพื่อขอขมาขอ
อื ม
พร ประมาณนี้ค่ะ
เนาะวันนั้นก็ลำพญานาคจนแบบชนิดที่แบบคนมาดูใน
ใช่
YouTube ก็จะบอกว่าลำแบบ
แล้ว เผอิญยูกิมีโอกาสได้มาอีกก็เลยตอนแรกแม่ว่าจะไม่ตามนะถ้าเก็บเสื้อผ้าให้ลูกครบถึงวันที่17ตอนแรกคิดว่าไปกับพี่ๆ
อืม
ก็คงเขาก็สบายอ่ะก็ไม่ตามดีกว่าเราก็ทำโน่นทำนี่พักรอถึงวันที่17 อะไรอย่างเงี้ยแต่มันนึกได้เฮ้ยไปน้ำโขงนี่
อืม
เราก็ไปทำให้เสร็จซะเรามีโอกาสแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมใช่
ปกติเราจะไม่ได้มีโอกาสมาเลย
ถูกแมนอยู่ก็ห่างจากแม่น้ำโขงก็เยอะอยู่
ก็ มานึกขึ้นได้ก็เลยเอ้าลูกต้องไปแล้วต้องไปทำให้เสร็จ
อืม ได้พอนี้วันนี้มาถึงแล้วนี่ค่ะแม่น้ำโขงเลยค่ะ
16 ดอก
กว้างใหญ่ไพศาลมากค่ะไปเลยค่ะ
เราลงไปจุดข้างล่างกันดีกว่า ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปจุดนะมาถึงแล้วก็ จุดเลยดีกว่านะฮะเป็นการบูชาด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นการทั้งบูชาเป็นการขอขมาแล้วก็เป็นการบอกเล่าเนาะ
ค่ะใช่
บอกว่าลูกมาถึงแล้วอีกอย่างจังสี่เนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ตามที่
เอาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ทักนะแต่วันนั้นเขาทักมาแบบนั้นก็
อืม
เราก็ มันเป็นความเชื่อนะคะ
ถูกมันเป็นความเชื่อ คำว่าความเชื่อนี่ก็คือแบบเขาศรัทธาอย่างเขาก็ไหว้อันนั้นแหละเขาบูชาอะไรเราก็จะบูชาอันนั้น
แมนค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนบางคนไหว้จอมปลวกไหว้ต้นกล้วยต้นไม้อย่างสี่น่ะ
แมน
แต่นี่ก็คือบูชาพญานาคแล้วเนาะ
คือมันก็แปลกว่ายูกิมีโอกาสได้มาจริงๆ
อืม
ผ่านมาไม่ถึงเดือนเนาะพี่จีน่าวันที่เท่าไหร่ที่เราทำกันมัน21เนาะ
ถูก น่าจะเดือนใช่ใช่
ยังไม่ถึงพี่ วันที่21จำได้
อืม
ค่อยๆลงนะว้าวโขดหิน โขดหินนะ
เดี๋ยวระวังนะคะ อุ๊บ
ขาฉัน แข้งขา สวยมากค่ะเป็น พี่จีน่ารู้ไหมว่า
จุดตรงเนี้ยก็ได้แล้วก็
เป็นครั้งแรกที่ลงใกล้น้ำโขงขนาดนี้
จุดตรงนี้ก็ได้แล้วก็ค่อย
ขออนุญาตนะ
<laughs> มาทางนี้ค่ะทางนี้มัน
เราทำที่ไม่ใกล้เด็กดีกว่าเดี๋ยวรบกวนการเล่นน้ำของเด็กๆ
slope กว่า เออ เนี่ยตรงนี้แหละ slope กว่า สวยกว่า
พี่หน้าต้องขอผมเส้นหนึ่งได้ไหมอะ
หนูจุดแล้วก็ขอขมา
น้ำมันเข้าหูอ่ะ
อ่าฮะ
ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากแม่น้ำนู้นตรงนู้นก้อนหินก้อนนู้นลูก แล้วก็ค่อยวางลงข้ามไปอีกเดินไปอีกเห็นก้อนหินตรงนู้นไหมที่มันยื่นไปอ่ะ
นี่ใช่ไหม
เดินไป นานพอลงมาแล้วเกี่ยวแขนเราตลอด
เออตรงนี้พอดีเลยนี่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 
นั่นน่ะตอนนั้น
ลูกกลัวน้ำบอ
ใช่แม่ไม่เคยพาลงน้ำเพราะแม่กลัวแล้ว
ไม่ได้กลัวน้องยานมันแบบ
ยันงอยยันงอย
ไม่ได้กลัวแต่ย่าน
อ่ะตรงนี้แหละพอดีฮะ
บ่แม่นย่านไอโฟนมันพัง
โบ๊ะ ให้ยืนตรงนี้มา
เจ้าของ
อ่าฮะ
ยืนตรงนี้
ไม่ได้ย่านด้วยนั่น
เดี๋ยวแม่จูงให้แล้วหนูก็ยืนนั่งนั่งลงนั่ง นั่งยองๆแล้วก็ถือธูป
อือหือ
ขอ ขอพร
<laughs> เอออย่าเพิ่งโดดตรงนี้เดี๋ยว
อย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยว
โดนน้ำ ก็จะเป็นการทำพิธีไหว้ เสมือนว่าอัน ไหว้ทั้งครูไหว้ทั้ง เนาะ
ปู่ไหว้ย่า
เราก็บอกไม่ถูก ปู่พญานาคนั่นแหละค่ะตามความเชื่อ เสื้อจังได้กระเหตุจังสัน เราปลดล็อกหัวใจด้วยการทำสิ่งที่เนาะปลดล็อกหัวใจ
ใช่ค่ะ ถ้าเราได้ยินมาแล้วเราก็
ถูกเป็นการ
ถ้าไม่ทำก็
มันก็คาใจเนาะ
มันยังคาอยู่
มันก็คือเป็นการปลดล็อกหัวใจ เนี่ยครับ แม่น้ำโขงกว้างมาก ฮะ
บอกชื่อบอกตำแหน่งบอกว่าตัวเองทำงานที่ไหนอะไร
อืม
แล้วก็วันนี้หนูมากราบไหว้บูชา ปู่ย่า
แล้วก็บอกอาชีพการงานที่ทำ
ไปไหมไปให้
ก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาที่แม่น้ำโขงก็พอดีเลยค่ะ ได้จุดบอกอย่างที่แม่พราหมณ์ พิธีโซฮาได้เขาได้บอกไว้ว่า ยูกิเนี่ยเหมือนกับแบบมาจากที่นี่มาจากแม่น้ำโขง เหมือนตอนที่วันนั้นที่ยูกิลำอ่ะคือลำแบบ จนที่หลายคนแบบดูในคลิปเนาะคลิปนั้นก็เป็นแสนนะคะก็บอกว่า
วางค่ะวางลงไปเลยค่ะปล่อยลงไปลึกไม่ถูก
ไม่เป็นไรปล่อยลงโยนลงไปเลยก็ได้จ้ะ
อย่าทิ่ม
เรียบร้อย จุ่มน้ำหน่อยจุ่มน้ำหน่อยยูกิ
เอามือเอาน้ำใส่
อ่า
น้ำใส่ผม ลูกเดี๋ยวรับมง
โอเคค่ะ โชคดีโชคดีบ๊ายบาย <laughs> ในช่วงที่รอเขาถ่าย MV นะคะพี่จีจี้กับพี่อูมนะคะทีมงานศิวาลัย เล่นน้ำรอค่ะ โอ้ยยานปลาตายเด้บัดนี้ <laughs>
เมื่อเพียนสูงอย่าง อยากอยู่ไหมคะเนี่ย
ยูกิว่ายน้ำเป็นปะ
ไม่เป็น
ยังไม่ฝึกว่ายน้ำ
ไม่เคยพาลูกลงน้ำเพราะแม่กลัวเคยมีประสบการณ์
ว้าย
แล้วก็กลัว แต่แม่เคยเรียนว่ายน้ำ
อ๋อ ถ้า
ไม่ประสบความสำเร็จเห็นก็ยังกลัว
นี่เด็ก วิถีชีวิตเด็กที่อยู่ใกล้ริมน้ำก็จะว่ายน้ำเก่งแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ
จำเป็นอย่างมากนะ ที่จะต้องเป็นเพราะว่าเขาอยู่ใกล้น้ำไงไม่รู้เขาจะมาเล่น
มา ใช่เนี่ยเขาก็จะเล่นเป็น ก่อนจะว่ายน้ำเป็นก็กลืนน้ำไปหลายอึกเหมือนกันค่ะ
ใช่ ใสมากค่ะแม่น้ำโขง
ใสมากอืม
ดูตอนเย็นสวยมาก เป็นกำไรชีวิตมากเลยวันนี้
เนาะอากาศดีมากเลยอ่ะ
จะบอกว่าเป็นคนอีสานแต่ไม่เคยมา ถ้าไม่ได้ตามลูกมาก็ไม่มีโอกาส
<laughs> ต้องฝึกว่ายน้ำ กีฬาว่ายน้ำก็ดีให้สุขภาพดี
กลัว
เอาเหรอ
ไว้นางบ่เป็น ไอ้นี่ขาดบ่ถึง
<laughs> น้ำไหลค่ะไหลเบาๆ ไม่เบาอะค่ะเรือก็ไหลตามค่ะ กว้างมาก
ยืน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มีต้องคนดังวันนี้มาแกล้งฉันค่ะ
คิ้วสวยมากเลยวันนี้
อยู่จริงจังนะ
ใครจะไปกล้าแกเอาลงไปข้างล่างเลยเอาลงไปเลย
เออลงไปเลย
เขาดีเขารู้ว่าคนไหนดีคนไหนชั่วค่ะ
โอ้ย ร้ายมากนะ
มาเดียวถามอันนู้นสิ
นี่จะอยู่ในน้ำรู้ไหมพญานาคจะไม่พอใจสิ่งที่เจ้าทำกับข้า
โอ้สวยอ่ะ ส่งให้ด้วยนะส่ง story ให้ด้วยนะ
เออน้ำสวยทำไมน้ำสวย
ฟังโคงเมื่อยามค่ำแลง
น้ำน่ะสวย
เฮียถ่ายแต่แม่สัก15 วิ ได้ไหมแป๊บ
ทำไมป้าไม่กลัวน้ำกลัวเลย
ป้าไหน
ป้า
ป้าทีนี้ไม่กลัวอะไร
น้ำน่ะสวย
ตอนขึ้นวิดีโอมันเมื่อกี้
แม่ ถ้าหนูจะกลับบ้านหนูบอกนะลูกนะ